What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger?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 
ຮອຍຖັງນ້ຳມັນຂອງພວກ อาร์ สิบห้า Ninja บ่นี่เนาะ ชิวประหลอด แล้วกัน อาร์ สิบห้า ตัวมีไฟ เท่าไหร่ตัวนี้
สปอร์ตไลท์พันห้าร้อยบาท
พันห้าครอบสปอตไลท์มีครอบหน้า อาร์ สิบห้า ตัวเป็นเนี่ยทรง อาร์ หก เห็นปะ
สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดฐานติดกล้องหมวกกันน็อกติดต่อเราได้เลยที่เพจ LN Racing Channel โอเคเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LN Racing Channel เช่นเคยเนาะ อ่า มื้อนี้เราก็เลิกเวียกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปร้าน หนึ่งเก้าเก้าสาม Racing Store เนาะ เพราะว่ามีนัดกับทางร้านเพิ่นเนาะ ร้านนี้เป็นเป็นร้านของอ้ายหมู่เนาะ หมู่ข้อยก็แม่นบักโจ้เนาะ เป็นเป็นน้องของไอ้ฟูเจ้าของร้านนี่แหละเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้นัดกับมันว่าจะเอารถ Msx ข้อยไปแปลงเนาะ เพราะว่ารถ Msx โช้คหน้าเบื้องขวามันน้ำมันซึมเนาะ มันแตกโดนละ และมื้อนี้เราว่างก็เลยถือโอกาสไปแปลงเลยเนาะ แล้วก็น่าจะได้เปลี่ยนผ้าเบรกหน้ากับผ้าเบรกหลังพร้อมเนาะ เพราะว่ามันเบิดโดนแล้ว มีแต่ใช้งานบ่แปลงจักเทื่อ มีโอกาสก็เลยแปลงแบบจัดเต็มเลยเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปตอนฮอดร้านเนาะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลก์กดแชร์ก่อนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เดี๋ยวตอนฮอดร้านแล้วเราจะถ่ายอะไหล่แต่งของร้าน หนึ่งเก้าเก้าสาม Racing Store ให้เบิ่งเนาะ จะมีอะไหล่แต่งเทพๆอิหยังให้เบิ่งแหน่เนาะ เราไปรับชมกันเลย
เเข้ามาในห้างละก็จะมีอะไรตามนี้ นี่ เข้ามานี่ก็จะเห็นเป็นเสื้อเลยเนาะ
Okay.
นี่นี่ก็จะเป็นพวกหมวกกันน็อกกันนึก โลนอกโลนินบีโมลอกบีโมล่าเนาะ อันนี้หมวกกันน็อกเป็นพวกโมตาดเนาะ อันนี้เสื้อตัวเท่าไหร่โจ้
โอ้โหในวันแสนป่ายเลย
<laughs> อันนี้ไม่ไผ่ดิอันนี้ไม่ไผ่ดิเจ้าของห้างมา
น้องน้องซ้ายน้องซ้าย
โอ้น้องชายเจ้าของห้างเนาะ เดี๋ยวมาฟังนี่ก่อนมาฟังนี่ก่อนฟังนี่มีอย่างเนี้ยฟังนี่เป็นพวก
ท้ายของ Msx ท้ายแต่ง
อ๋อก็พวกหน้ากากอันนี้เขาอย่างเอ็มสแลชอ่ะ
นั่นแหละ M slash
โอ้
Msx ตัวนี้
สลอกสลาม
ครบเบิด
ปุบเบิดพร้อมใส่ ค่าใส่ค่าใส่ตั้งง่าย อันนี้เดอันนี้พวกนี้เป็นอย่างนี้
มีกันล่มกันล่มแล้วก็ปั๊มน้ำมันทางหลังบ่นี่
อืมอืมกระทุ้งหลัง
สรุปสรุปถามใครกันแน่นี่
อันนี้ก็กันสะบัดเนาะ
กันสะบัด
ใส่ได้หลายรุ่นเนาะแล้วแต่ขาจับมาตัว ปั๊มซิงบอยปั๊มคาดเก้าร้อยบาท
Racing Boy
นี่ก็ปั๊มแบมโบ นี่เตาโรย นี่เป็นสวิตช์แต่ง สลายอยู่ห้างนี้มีแต่สินค้ามีสื่อของพวกเรซิ่งบอยประมาณนี้เนาะ
เพลงไหน
อันนี้ก็เป็นพาร์ทคาร์บอน พี ซี เอ็กซ์ สองพันสิบแปดคาร์บอนแท้สองพันบาท กันล่มแซด นี่อันนี้ก็เป็น จานเบรก เนชชิน นี่ก็เป็นพวกอ่ากาดหม้อน้ำของรุ่น ซี บี หกร้อยห้าสิบ Z สามร้อย กาดหม้อน้ำ M slash สี่ร้อยบาท เอ็ม ที สิบห้า มีกาดหม้อน้ำของหลายๆรุ่นเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งที่ห้างได้เนาะนี่ก็เป็นของ อาร์ สิบห้า มีสีแดงกับสีฟ้า สี่ร้อยบาทนี่ก็เป็นค้าง All New อาร์ สิบห้า เนาะ น่าจะเป็นงานพลาสติก เอ บี เอส เนาะเจ็ดร้อยบาท นี่ก็เป็นค้างของนินจาสี่ร้อยแล้วก็คาร์บอนแท้เนาะตัวนี้เนาะ นี่เป็นสวิตช์ไฟต่างๆ สวิตช์ออฟรันอันนี้ก็พามากสองร้อยห้าสิบบาท นี่ก็จะเป็นขาวรถของ หลายๆรุ่นเนาะขาวรถนี่ อันนี้ก็แม่นแว่นปลายแฮนเริ่มต้นที่สามร้อยบาทมีหลายสีมันเลือกเบิ่งได้ นี่มาพวกนี้ก็เป็นพวกไฟท้ายแต่งมีไฟเลี้ยวในตัวเนาะมีของนินจาสี่ร้อย พันสาม ออนนี้สิบห้ากับพันสองอันนี้ของ Msx เนาะ อันนี้ก็เป็นตาโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตาดอก แอล อี ดี เนาะใครอยากได้ก็มาลองเบิ่งดอก แอล อี ดี ประมาณสี่ร้อยบาทเนาะอันนี้ก็เป็นการห้อยถังน้ำมันของพวก อาร์ สิบห้า Ninja บอนี่เนาะ ราคาเริ่มต้นประมาณหกร้อยเนาะมีของ เอ็ม ที นำเนาะ นี่ก็เป็นครอบท้ายของ อาร์ สิบห้า มีไฟเลี้ยวพร้อม ของโมโตซ่า อันนี้ก็เป็นพวกน็อต น็อตไทเทน็อตทองมีหลายเบอร์ให้เลือก อุดต่างๆไปหอกไปแฮนอุดน้ำมันเครื่อง ฝั่งนี้ก็เป็นพวกผ้าเบรก Racing Boy เริ่มต้นแมนร้อยห้าสิบบาทเนาะมีของหลายรุ่นเนาะ ผ้าเบรก Msx Kick I Wave พี ซี เอ็กซ์ N Max ของ Racing Boy ไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นโซ่โซ่ก็มีโซ่สีพร้อมเนาะของโอซากิ ของจอมไทยเริ่มต้นประมาณสามร้อยบาท ของ อาร์ เค ก็มีสเตอร์ก็มี เริ่มต้นร้อยแปดสิบบาท มีหลายเบอร์ให้เลือกทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ ชุดสเตอร์ Z สามร้อย พันห้านี่ก็แนวหุ้มพวงหุ้มกระแจรถเนาะมีของหลายรุ่น พี ซี เอ็กซ์ N Max Wave ร้อย เอ็ม เอ็กซ์ เอส เอฟ Wave I นี่ก็เป็นพวงกระแจ ร้อยห้าสิบบาทเนาะ เป็นพวงกระแจเป็นกาไทเท พี ซี เอ็กซ์ อย่างเนาะ แล้วนี่ก็เป็นน็อตเป็นชุดเนาะบ่อยากยากแล้วก็ซื้อเป็นชุดไปเลยเนาะ เริ่มต้นที่ร้อยสามบาทน็อตครอบถังน้ำมันน็อตชุดสี Msx ก็สามร้อยซาวสลักเบรกหยังก็มีเบิดครบ อันนี้ก็น่าจะเป็นไฟไฟติดกล้องรถเนาะห้าร้อยบาท เป็นพวกปิดกล้องเบาะซูมาเอ็กหกร้อยบาท มีหลายสีเนาะ อันนี้ก็เป็นเขารถแฮนด์แบ็ก วี สอง แนวต่อตะเกียบ N X เนาะเจ็ดร้อยแม่นเขาพันสามแม่นแนวต่อตะเกียบ นี่ก็จะเป็นเสื้อกันลมเท่ๆกา บี เอ็ม แท้ดีเนาะตัวนี้น่าจะมองพันปลายเนาะมาสอบถามทางห้างได้เลยนี่จะเป็นผ้าปิดปาก เป็นลายต่างๆ ราคามันร้อยบาท งามๆเท่ๆ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันต่อเลยเนาะ มาทางเบื้องหมวกนี่เนาะ
What if I
หมวกก็จะเป็นหมวกของบีโมล่าเนาะ นี่
I know I will regret.
บกล้าจับลายเนาะ
Make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? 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 What if I go
อันนี้ในฟาร์มมาฟาร์มนี้ไม่อย่างนี้อย่างนี้ พวกซิลแต่งวะ
ซิวหน้ามันอะซิวแต่ง
มีของรุ่นใดเลยไล่คร่าวๆมา มี ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบเนาะ อาร์ สิบห้า อย่างประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่ก็เป็นชิวประหลอด อย่างเท่มีครอบหน้ากาก M slash อันนี้มีอย่างไร
ข้างคือกัน
โอ้ค้างกัน อาร์ สิบห้า ตัวมีไฟ เท่าใดตัวนี้
ทางสปอร์ตไลท์พันห้าร้อยบาท
พันห้าครอบสปอตไลท์โอ้นี่เป็นชิว อันนี้ครอบหน้า อาร์ สิบห้า ตัวเป็นเนี่ยทรง อาร์ หก เห็นปะโอ้พันสองนี่ก็เป็นพวกสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์สามารถสั่งลายได้เลยสามารถสั่งได้ทุกลายเลย
โอ้ สั่งลายพิเศษเนาะ
พิเศษ
ทุกลายแล้วแต่เขาออกแบบป่ะมาแบบไหนทุกรุ่น
มักมักลายไหนเป็นเขาจัดให้
อ๋อ ทุกรุ่นเลยป่ะ
อันนี้มาสต็อกธรรมดานะเบสิกเบสิก
ละ อืมอืมอืมเริ่มเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คันภาษาเฮ็ด
แปดร้อย
อ๋อ เริ่มต้นเป็นแปดร้อยเนาะ ลายแม่นเขาเลือกอะไรเป็นบ่
เลือกเอา
นี่เป็นสติกเกอร์กันหอย กันหอยถังของ อาร์ สิบห้า ถังก็แผงคอเนาะห้าร้อยบาทอันนี้ก็ติดกันหอย แซด แปดร้อย อันนี้ของ เอ็ม ที อันนี้ติดอันกันหอยถัง พี ซี เอ็กซ์ กันหอยถังน้ำมันของ พี ซี เอ็กซ์ กันลมหัวเข่าบ้านเราชี้คนซื้อใจอยู่ก็จะชี้ไม่รู้เสร็จเนาะครอบกล่องคาร์บอนสามร้อยบาท อันนี้น่าจะเป็นงานจุ่มฟิล์มลอยน้ำ อันนี้ของเวฟร้อยสิบไอ อันนี้ก็บังท่อ นี่ก็เป็นกันฮอยข้างๆ อาร์ สิบห้า เอ็ก เอส อาร์ แล้วก็บังสเตอร์ M slash สินค้าหลายอันเนาะ นี่นี่นี่คักนี่
แฮนด์ว่ะ
กาดแฮนสี่ร้อยบาท ใช้ได้ทุกรุ่น สินค้าเรียบร้อยอย่างมีหน่อยเนาะมีเนาะ ส่วนหลายไม่เน้นแต่ อาร์ สิบห้า พวกรถใหญ่ๆเนาะ Racing Boy
เวฟส่วนไหนตัวนี้มามันจะเปลี่ยนอันเป็นอันเบรกนะ
ตัวนี้สายหัวเทียน เห็นเขาว่ามันงามขึ้นกับอะไรมันดึงไฟดีกว่าสายเดิมครับ แผงคอแต่ง อาร์ สิบห้า ตัวนี้ก็เก้าร้อย อันนี้ก็กันลม M slash เจ็ดร้อย แผ่นห้องเหยียบ กับขอบป้าย ขาค้ำ นี่ก็เป็นอย่างนี้ แปลงมา
แปลงคัดโซ่
เออ นี่ก็เป็นแปลงคัสโซ่ ออกถุงมือ สามร้อยบาทเนาะ เริ่มต้น สามร้อยบาท เป็นของยี่ห้อ Racing Boy มีหลายเบอร์หลายสีมันเลือกบ้างได้เนาะ ปอกคันเร่ง โดมิโน หลายสี ขนาดห้านน้อยๆเครื่องแน่น อันนี้ไฟเลี้ยวแต่งเนาะ หลายรุ่นเนาะ ใช้ได้ทุกรุ่นเนาะ มีหลายแบบ เริ่มต้น สองร้อย อันนี้ก็เป็น
ใช่ครับ
ท้ายพับ ท้ายพับแม่เล็กเนาะ เริ่มต้น สามร้อย บาทของ All New สามสิบห้า ท้ายพับ อันนี้สอแต้ม
สอดเส้นยาง
ยาง นี่คอทอของ ซี บี ร้อยห้าสิบ พันห้า กับกล่อง อันนี้เป็นซกของ วาย เอส เอส ย้ำว่าของแท้เนาะ เห็น เห็นได้ฟู่ไปตอนเราเป็นอย่างก็ตัวแทนจำหน่ายของเราอ่ะ
Until I get put under.
อันนี้ของรุ่นอย่างตัวเป็นคู่นี่ พี ซี เอ็กซ์ อ่ะเนาะ น่าจะของ พี ซี เอ็กซ์ เนาะ สี่พันห้า
ของแท้เนาะตัวนี้เนาะ
ของแท้แล้วเนาะ <laughs> ตัวแทนจำหน่ายเลยโอเคเนาะ เราก็ได้แปลงไปที่เรียบร้อยเรียบร้อยละ ซีลโซกหน้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องได้ลอกสติกเกอร์เนาะ เราจะไปติดใหม่ แปลงซีลโซกหกร้อยบาทกับผ้าเบรกหน้าของ Racing Boy ร้อยห้าสิบบาทกับผ้าเบรกหลังร้อยห้าสิบบาทพอดีเป็นเก้าร้อยเนาะ แล้วก็แปลงมือคาดพร้อมเนาะ มือคาดมือเบรกมันใส่น็อตให้ไหม
โอเคเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจอะไหล่แต่งหรือว่าอยากสอบถามเรื่องราคาเนาะ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้ที่ร้านเลยเนาะ ร้านแม่นตั้งอยู่ที่บ้านหัวขัวเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นแผนที่ให้เนาะ หรือว่าสำหรับผู้ใดที่บ่สะดวกเข้ามาร้านก็สามารถส่ง inbox สอบถามราคาได้ที่แฟนเพจ Facebook หนึ่งเก้าเก้าสาม Racing Store ได้เนาะ มื้อนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามหลายๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย